สวัสดีครับพบกับผมกบไทยในเกาหลี อาหารวันนี้อาหารมื้อนี้เป็นมื้อสุดท้ายของน้องวัวนะครับ เพื่อนๆ อีกไม่กี่นาทีข้างหน้าก็เราจะทำการจำหน่ายขายออกไปด้านนอกครับ เพราะว่าน้องวัวก็อายุครบที่จะทำการขายออกแล้วนะครับ เพื่อนๆ ก็เลี้ยงดูตั้งแต่ ตัวเล็กๆครับ ตอนนี้ก็ตัวใหญ่แล้วครับ ได้เวลาขายแล้วครับ นี่ครับ มีพบก็ต้องมีจากเป็นธรรมดานะครับ เพื่อนๆ ชีวิตน้องวัว น้องวัวก็ไม่รู้ว่าชะตากรรมจะเป็นยังไงต่อไปครับ ผมก็มีหน้าที่ให้ฟางเป็นอาหารมื้อสุดท้ายแล้วครับ นี่ครับ ยังไม่รู้ชะตากรรมครับว่าจะเป็นยังไงครับ น้องวัววันนี้ ก็ทำได้แต่ป้อนอาหารให้ฟางนี่แหละครับ ก็แบบนี้นะครับ น้องวัว เพราะว่าเขาก็ แล้วก็จากไปแล้วก็ใจหายครับ เพราะว่าเราดูแลตั้งแต่เขาตัวเล็กๆนะครับ เพื่อนๆ ก็ไม่รู้จะทำไงครับ เพราะว่าน้องวัวก็เป็นอาหารของเรานะครับ นี่ครับ ก็ให้กินฟางไปก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมคลิป ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ใครที่เข้ามารับชมคลิปก็ขอให้รวยๆปังๆเฮงๆทุกคนนะครับผม มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ